สุนัขจิ้งจอกกับกา วันหนึ่ง ขณะที่สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์กำลังเดินเล่นอยู่ในป่า มันบังเอิญสังเกตเห็นกาตัวหนึ่งคาบเนื้อชิ้นใหญ่บินผ่านมา จึงเอ่ยทักทายขึ้นว่า สวัสดีเจ้ากา ข้าว่าดวงตาของเจ้าช่างดูสวยงามราวกับดวงตาของเหยี่ยวเลยทีเดียว เมื่อได้ยินคำเยินยอจากสุนัขจิ้งจอกเช่นนั้น กาจึงค่อยๆบินไปเกาะที่กิ่งไม้ของต้นใกล้ๆ สุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวต่อว่า เมื่อข้าเห็นเจ้าใกล้ๆแล้ว ปีกของเจ้าช่างดูเหมือนกับปีกอันแข็งแรงของนกอินทรีไม่มีผิดเลย เจ้าการู้สึกพอใจในคำกล่าวของสุนัขจิ้งจอกเป็นอย่างมาก สุนัขจิ้งจอกยังกล่าวต่อไปอีกว่า ข้าชักอยากฟังเสียงของเจ้าดูเสียเหลือเกิน ว่าจะไพเราะสักเพียงใด เจ้ากาจึงอ้าปากเพื่อร้องเพลงให้สุนัขจิ้งจอกฟัง ทำให้เนื้อที่มันคาบอยู่ตกลงมาที่พื้น สุนัขจิ้งจอกจึงฉวยโอกาสเข้าไปคาบเนื้อชิ้นนั้น ก่อนที่มันจะวิ่งหนีหายไปอย่างรวดเร็ว